แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดต โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 เป็นข้อมูลอัปเดตการโอนเงินครั้งที่ 1 9 พฤศจิกายน ตามประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดที่ 1 และ 2 ของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ รายละเอียดนะคะ แอดจะอ่านเป็นสาขาที่มีการโอนเงินนะคะ เป็นของบุรีรัมย์นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ ไปที่สาขาแรกนะคะ สาขากระสังจำนวน 100 กับอีก 4 รายจำนวนเงิน 1,794,634.29 บาท สาขาคูเมือง 6 ราย 49,674.74 สาขาแคนดงนะคะ 6 ราย 199,956.71 บาท สาขาเฉลิมพระเกียรติ 3 ราย 46,855.92 สาขาชำนิ 13 ราย 166,063.16 บาท สาขานางรอง 36 ราย 588,055.22 บาท สาขาโนนดินแดงนะคะ 26 ราย 292,683.62 ราย สาขาโนนสวรรค์ 11 ราย 196,815.80 หน่วยเป็นบาทนะคะ สาขาบ้านกรวด 70 ราย 145,160.71 บาท สาขาบ้านด่าน 9 ราย 116,313.25 บาท สาขาบุรีรัมย์ 15 ราย 278,103.67 บาท ประโคนชัย 73 ราย 1,295,110.55 บาท สาขาประคำ 22 ราย 242,246.14 บาท สาขาพระพลาชัย 188 ราย 3,159,069.91 บาท สาขาเมืองตะลุง 75 ราย 1,274,380.94 บาท สาขาระกา 120 ราย 1,818,044.55 บาท สาขาละหารทราย 5 ราย 90,881.82 บาท สาขาลำปลายมาศ 27 ราย 439,658.52 บาท สตึก 80 ราย 1,350,960.07 บาท หนองกี่ 43 ราย 731,034.20 บาท หนองหงส์ 58 ราย 913,796.95 บาท ห้วยราช 14 ราย 253,563.60 บาท สาขาอีสาน 11 ราย 214,891.23 บาทนะคะ ทั้งหมดเป็นของสำนักงานธ.ก.ส.จังหวัดบุรีรัมย์รวม 1,015 รายคิดเป็นเงินนะคะ 16,467,955.57 บาทนะคะ